ครับลงมาให้อาหารปลาท่ามกลางสายฝนพี่น้องช่วงใกล้จะค่ำ สิบเจ็ดนาฬิกา อาหารปลา <laughs> มื้อเช้าลืมให้ ข้าหาคอนเทนต์ คลิปเลี้ยวลงทรงพญามากอยู่ แต่ว่าในตอนนี้สิลงช่อง ยูทูบ นะครับก็เลยบุกฝน มาเลยลงมา ในแพร่กลางน้ำนี่นะ เอาอาหารปลาพูดแบบบึ้มบั้มบึ้มบั้มนี่เอากินเดี๋ยวจะลืมให้อาหารวันละครั้ง บ้านสวนวัฒนพลเขาให้แล้ว มาบ้านไร่นะเราก็มาให้รอบค่ำ ว่าให้ว่าได้เดี๋ยวตนซาดเขาเขาก็ สิหิวคือคนเฮาล่ะแต่คนเฮายังกินเขา เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เออ อ้าว นี่ดากิน เขาก็จะอาศัยกินน้ำข้นเนี่ยอาหารธรรมชาติเนี่ย อันตัว เขาเลี้ยงไปแต่ไม่น้อยจังได ต้องดูแลเอาใจใส่ตัว บ่ใจใส่บ่ได้แล้ว <laughs> อ่า อืมมากินกิน อืมที่มันเหลือก็เอาเทลงนี้เออให้ซุ่มอยู่ในกระสังเขาหากินบ่ได้ ซุ่มป่าเทบุญขอสากตัวนี่ โอ้ย่างกระเดือเดียงดังพี่น้องเอ้ย ย่างกระเดือเดียงดัง คนก็โทรเข้ามาอยู่รับบ่ได้หรอกเพราะว่ากำลังทำงานอยู่ <laughs> เออ คนก็โทรมาแต่รับไม่ได้เดี๋ยวมันจะขาดตอน กำลังลงช่อง ยูทูบ อยู่ <laughs> พูดแล้วพี่น้องน้ำท่วมขึ้นจากสามาท่วมบักพร้าวเลยพุ่นน่ะบ่เพียงดอกส่วนนี้บักพร้าวเป็นหน่วยแล้ว <laughs> ส่วนนี้บักพร้าวเป็นหน่วยแล้วบ่ย่างย่านพอจะ เอ่อให้มีน้ำ อัวหน่วยเขาก็สิอุดมสมบูรณ์ดี นะครับ เออ โซนทางนี้ก็ได้ น้ำหุ่นกูเลย เอาไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ว่ากันไม่ว่ากัน เออโอ้ ไปมาลำบากพี่น้องมันจืดมันจืดเนาะ เออเอา คลิปสั่นก้อมๆมือนี่ช่วงช่องยูทูบไป ฝนตกเด้ รอดหน้ารอดหลังเด้ ใส่ท่ามกลางสายฝนแล้วพนักงานมันฟ้าผ่าล่ะ <laughs> เท่าแล้วละโสตายแล้วว่าแต่อ่อนซ้อนพอเปีย อืม เย็ดสิบกว่าปีแล้วล่ะ อันใดอันใดก็พ่อเบิดแล้วล่ะน้ำเขาก็ได้ <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ อ้าวตกมาขัดปลาบึงกันแรงเขารอบสองสามชั้นบุญ อืม สามชั้นแล้วรวดรอดออกปลาออกจากสามันออกไปเบิดเลยที่บุ เออ ตัวนี้ก็เป็นการกันไว้ซุ่มออกมา นอกเลยมันบืนมากันว่าติดแต่คายทั้งนี้อีกไปว่าได้อีก มันต้อง safety ตัวพี่น้อง ต้อง safety ต้องดู ว่าเป็นจังไดพุ่นแล้ว ขอให้เด้อคือกักไป <coughs> คือ แบบที่ว่า ดันปลาไว้ ดันปลาไว้เป็นยังไงล่ะโอ้ เก็บเห็ดก็ลืมกิน จิไปเห็ดเสียให้มันเกิดอยู่ร้อนนี่แหละเพราะว่ากินมัน มันพอกระเทือน แถวนี้ที่เป็นส้น เห็ดตะไคร้เห็ดของไข่เคยออกนี่แต่โบราณ อ่าอยู่นี่วันนี้ผมก็จะเอาเสื้อเห็ดบุนี่ว่านลงไปนี่จ้ะ เออน้ำเริ่มยุบแน่แล้วล่ะพี่น้อง เออน้ำเริ่มเริ่มยุบแน่แล้วลดระดับเข้าสู่ใกล้สิเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว นะครับ ใกล้จะเข้าสู่ภาวะปกติแล้ว ว่าล่ะเบิ่งก้อนเมฆทางคูเมฆเฮา เป็นตาย่านเนาะพี่น้องเนาะ ก้อนเมฆขี่ฝ่าเป็นตาสั่นเว้ยเป็นตะลันทับคนเถอะวะ เออมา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 ให้มันเลี้ยวมันทั่วซะ <laughs> เออ ก็ท่วมดอกมากก็ได้ เริ่มลดระดับแล้วล่ะมือว่านนี่มันท่วมขั้นแท้ไปได้นี่ นะครับ เห็นแต่ต้นมะพร้าวม่วงพ่อว่อนแล้วมันท่วมมันบักฮุ้งมันยุบตายปะ เออ สมมาว่าสาหัวไอ้ต้นเขาละ <laughs> เออ เบิ่งไปใส่น้ำพี่น้องเนาะ คลิปน้ำมือแรง คนก็โทรมาอยู่ตลอดเด่นก็ได้ <laughs> โทรก็รับบ่ได้ดอก กำลังจัดช่องอยู่เนาะ จัดถ่ายทำลงช่อง ยูทูบ อยู่ ยามไปเบิ่งรอบน้ำเดี๋ยวนี้ก็ได้ ดักรอบไว้ถ้าจะปลามันเลี้ยงเขา รับไปน้ำก็บ่ได้รับไปน้ำปลามันสิกะ เออ <laughs> ห้องกำลังไทยลงช่อง ยูทูบ อยู่มันก็สิขาดช่วงไปเด้พี่น้อง เออ บ่มีธุระสำคัญสิเดี๋ยวโทษกลับไปได้หรอก โอ้ถือคิง เออต้นอินทผลัมก็เริ่ม <laughs> น้ำบ่ท่วมแล้วบัด ในโซนนี่ นี่นี่บ่หลายสี่ต้นนึง หนึ่งสองสามสี่ ผมต้องใช้รองเท้าบูทด้วยพี่น้องบ่ใส่บ่ได้น้ำ ต้องย่านเหยียบงูเหยียบเงี้ยว เออเนี่ยถือว่าโอเคแล้ว ย่างเมืองรอบมันจะมีปลา เลี้ยงเขา นี่จะปูไว้ต่อยเอาไม่เป็นไร เออตะตูมันเขาเนาะ ไม่เออเริ่มเห็นปลายเขาแล้ว เริ่มเห็นปลายเขาแล้วพี่น้อง ย่างเลาะท่ามกลางสายฝนนี่ ครับ ใส่เสื้อกันฝนเอาสิแล้วพี่น้อง ใส่เสื้อกันฝนเอา ปฏิว่าบ่เปียกที่ว่าบ่เปียกแล้วเสื้อกันฝนเนาะ เดินชม วันละรอบวันละรอบไปซะละ เออเออ เริ่มอ่อนแล้ว หมู่บ้านเนี่ยมันที่พัดเขาไปเป็นเตยเลยซะเอาเอ่อพวกขยะออก มันปกใบเขา เบิ่งกันมันจะนำมาแห้งบ่หมดนี่ณเวลานี้ กำลังตกจากๆขึ้นผมรายงานอยู่กับตกนี่ ตกไล่ดักไล่หลังผมมาอยู่นี่ ผมจะท้ายมันทำกลางสายฝนเลยล่ะ เออกล้วยก็ใกล้จะพอบวมแล้ว อืม เออน้ำทั้งฝุ่นอ่อนแล้ว เป็นเตยเลยเขาเขาร่วมปากซอยไงเลาะถนน อืมเออ หมู่บ้านนี่กำจัดด้วงมะพร้าวออก ได้หลายตัวอยู่ มันจ่อยยอดมะพร้าวไหม มันมุนปุ้ยเลย แต่ว่าเป็นนั้นดอกผ้าตัดเรียบร้อยแล้ว เออ เออเอาบรรยากาศท่ามกลางสายฝนถนน มันมาได้เนี่ยละมัน หมู่บ้านนี่เกือบออกไม่ได้ มันเพียงขาเขานี่เว้ย ถนนเขากระท่อมผม ตกมาตกมาบ้าแต่ย่านแต่พี่น้องขี่ฟ้าไหม <laughs> ขี่ฟ้าเป็นเรื่องแท้ ว่าล่ะเมื่อตกกับจ้ากู ตกเนี่ยจ้าจ้าผมอยู่เดือนนี่ก็ตกเด่น มันก็สิย่างเขากระท่อมเนี่ย เออ รายงานลงในช่อง YouTube บรรยากาศสดๆในตอนค่ำมื้อนี้ นะครับ บรรยากาศสดๆ เอาสบายดี ช่วงค่ำมื้อนี้ครับผมก็ย่านนึกกันฝนแห้ง <laughs> เอาสบายดี ขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อท่ามกลางสายฝนมื้อนี้แรงนี้ครับผม